เที่ยวกวางโจวกันทุกคน เราจะรอทุกคนขึ้น น่ากินมาก เดี๋ยววันเนี้ยนัดกับแฟนไว้ที่กวางโจวนะคะ ก็คือแฟนอะไปลงเครื่องตอนประมาณตีหนึ่งสี่สิบพอดี แล้ว flight เราอะมันเปลี่ยน มันก็เลยไปลงถึงกวางโจวตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า แต่ว่าแฟนนั่งมาจากกรุงเทพเราอะนั่งจากหางโจวไปกวางโจวก็คือ ใช้เวลาประมาณพอๆกันเลยเรานั่งไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งแฟนนั่งไปสามชั่วโมงครึ่ง เราต้องเก็บของก่อนนะคะ เราก็ต้องพกกุญแจบ้านด้วย และตอนนี้เราก็จะเดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที กัน คือตอนแรกจะกดรถ แต่ว่าค่ากดรถอะมันหกสิบหยวนยังไม่รวมค่าทางด่วนอีกยี่สิบ ก็คือเป็นแปดสิบ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานั่ง เอ็ม อาร์ ที อะเราเสียแค่สี่หยวนไง เพราะงั้นใครจะไม่นั่ง เอ็ม อาร์ ที คือกระเป๋าใบแค่นี้แต่ว่ามันหนักมากเลยอะตอนเนี้ย กระเป๋าลากและเดินแบบของเราในวันนี้ ตู้ใหญ่หมู่บ้านเนี้ยมันไม่คิดที่จะเปิดด้วยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดข้างหลังอ่ะมันก็เดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที แบบเดียวใช่ปะอันนี้ต้องเดินอ้อมแบบอ้อมแล้วอ้อมอีกกว่าจะถึง เอ็ม อาร์ ที นี่นะคะหมู่บ้านของเรา นี่คอกี้ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง My God เราลากน้องมาถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วทุกคนสักทีอะ ต้องสวิตช์สายทั้งหมดสองรอบ ตอนนี้เราอยู่สายห้า เราจะต้องไปสวิตช์สายหนึ่งต่อ จากนั้นก็ค่อยไปสวิตช์สายสิบเก้าหรือสิบห้านี่แหละที่จะตรงไปถึงสนามบินได้เลย ก็คือเดินทางทั้งหมดแบบชั่วโมงนิดๆจากบ้านไปสนามบิน เราจะไปสวิตช์ตรงตาเทียกวานตรงหมายเลขหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรามาสวิตช์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งสายสิบเก้ากัน คนคือสายนี้น่าจะเดินไกลอะดูดิ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราเสียเงินเยอะนั้นทำให้เราได้รับความสบายนั่นเองวันหลังก็คืออยากกดรถละไม่อยากนั่ง เอ็ม อาร์ ที เราไกลเกิน มันไม่ถึงสักทีอะดูดิ เรานั่งอีกแค่เจ็ดสถานีก็ถึงแล้วนะคะ สนามบินแล้วทุกคนเวอร์ชันง่วงนอนนั่งมานั่งชั่วโมงหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยต้องไป terminal สาม แต่ว่าตอนนี้อยู่ terminal สี่ ถ้าเดินมายังไง ไม่รู้เขาไม่เคยมา ต้องแบบเดินไปยังไงอ่ะ นี่เขามีป้ายบอกเลยทุกคนง่ายมาก ก็คือเลี้ยวซ้ายตามเขาไปเลย แล้วคือเครื่องมันขึ้นห้าทุ่มครึ่ง ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่ง ยังเดินหา gate อยู่เลยเพราะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน จะทันไหมเนี่ย จะใกล้ตกเครื่องแต่ของกินต้ มาก่อนมาหาได้กินในเซเว่นนะคะ คือมันทำทางงงมากคือแบบว่ามันให้เราไปขึ้นตรงจุดแท็กซี่แล้วก็เดินข้ามถนนมาอีกนะคะถึงจะถึง Terminal ทรี คืองงแต่จะทันไหมตอนนี้ ทุกคนคือเครื่องอะมันไม่รับพาสปอร์ตเราก็เลยต้องเดินไปหาคนนะคะว่าแบบว่าช่วยหน่อยอะไรเงี้ย ได้ตั๋วมาแล้วนะคะตอนนี้เราจะเข้า gate แต่ว่าต้องกินน้ำก่อนเพราะว่าเขาไม่ให้เอาน้ำเข้าไปข้างในแล้วเข้ามาแล้วนะคะทุกคนแต่คือทุกอย่างใน King Power มันปิดหมดเลยเว้ย คือ King Power guangzhou ทุกอย่างปิดหมดเลยถ้าเกิดว่าเป็นที่ไทยณเวลาห้าทุ่มครึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็จะเปิดใช่ปะแต่ที่นี่คือปิดแบบไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีอะไรให้ช้อปปิ้งแล้วก็ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยสักนิด เครื่อง delay ตอนเนี้ยเครื่องมัน delay นะคะคือมัน delay แบบว่าคือในทริปอะมันเขียนว่าแบบว่าตีหนึ่งแต่ว่าตอนเนี้ยห้าทุ่มก็ยังไม่บินแล้วก็มีประกาศออกมาใหม่ว่าเป็นเพราะว่าแบบสภาพอากาศอะไรอย่างงี้ก็เลยทำให้ delay ออกไปอีกก็เลยไม่รู้ว่าตอนเนี้ยจะได้ขึ้นเครื่อง กี่โมงแต่คือง่วงมากเลยตอนเนี้ยนี้ห้าทุ่มสี่สิบสามนะคะมาดูกันว่าจะได้บินกี่โมงบินแล้วนะคะตอน ตีหนึ่ง ห้านาทีนะคะในที่สุดก็ได้บินแล้วเราจะรอทุกคนขึ้นเครื่องไปให้หมดก่อนนะคะแล้วเราค่อยไปเพราะว่าแถวยาวเกินดูดิ
ดูแล้วว่าทำไมเขาถึง delay นะคะ เพราะว่าฝนมันแบบตกหนักมากใช่ใช่ค่ะ เป็นชั้นอีกแล้วที่ติดอยู่ในสนามบิน
เขาให้ขนมเราด้วยเขาให้สิ่งนี้นะคะขนมไทยอะไรไม่รู้ ไปเอากระเป๋ากันทุกคนอยู่สายพานที่สิบ นี่นะคะวิธีการเช็คว่ากระเป๋าเรามาหรือยังก็คือดูได้แบบนี้เลย น้องมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอแฟนกันนะคะหลังจากที่ไม่เจอกันมาสองเดือน ว้าว
มันเหนียวทุกอย่างเหนียวทุกอย่างอะ
อือฮะ
สามสิบ เอ พี อะ
แต่ถึงโรงแรมแล้ว ตอนนี้กี่โมง
รอ
<laughs> ตอนนี้
ตีห้า
ตีห้าไม่ถึงโรงแรม
เพราะใครไม่รู้แม่งเครื่องดีเลย์
ไม่เพราะว่าสภาพอากาศมันไม่ดีเขาเลยเครื่องบินไม่ได้ ได้ถึงห้องตีห้านะคะทุกคนตอนนี้ ไหนสภาพห้องแบบนี้ นี่เราก็มีโทรทัศน์ให้แบบนี้ Morning นะนคร guangzhou <laughs> ไปไหนอะ
ไม่รู้ต้องเอาแว่นดำแบบ
ไปไปไหนอยู่คนเดียวเนี่ย สภาพนะเราจะไปกินติ่มซำกันชื่อร้านอะไรนะเต๋อโตเต๋อโตตีตีโตเตียนอะไรสักหนึ่งก็พาเธอไปนั่ง รถเมล์ สายอะไรอะ นั่งรถเมล์ไปแค่สองสถานีก็จะถึงร้านเตียนโตเต๋อร้านติ่มซำนะคะอุ้ยมีที่ซักผ้าด้วยโรงแรม
อืม
ดีอะขึ้นมาห้องอีกรอบเพราะว่าข้างนอกดูเหมือนฝนจะตกก็เลยขึ้นมาหยิบร่มนะคะ
นี่มัน festival
ให้แล้วไปนี่
อืมกูเก็บแล้ว
จะไปขึ้นรถเมล์กันแต่ป้ายรถเมล์ อยู่ไหนสักที่แหละแถวนี้แหละ ขึ้นมาตื่นเต้นป้าขึ้นรถเมล์อะ <laughs> แล้วมายืนวิพากษ์วิจารณ์เวอร์ วิจารณ์เมืองเขาไปทั่ว We listen but we don't judge แล้วอยู่ดีๆฝนก็ตก จากตอนนี้จากเป็นนักท่องเที่ยวเริ่มกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วคือดู Google Map ไปด้วยฝนตกด้วยคนกลางก็ไม่ดีต่างหาก ไม่รู้ทุกคน ร้านโคตรลับอะพูดเลย นี่สแกนสั่งอาหารนะคะ ไปโล ฮัลโหลอ่ะกินอะไร
คลิปโง่เลยใช่ปะ
โอ้เขาชงชาอะไรไม่รู้ให้ด้วย ล้างถ้วยล้างถ้วย เขามีชามาให้อย่างเงี้ย อ๋อร้อนร้อนร้อน เขามีเมนูแบบเป็นรูปแบบนี้ให้ด้วย นี่ โอ้ย ไอตี ก็คือเมนูแรกมันเป็นอะไรไม่รู้พันกับกุ้งข้างในสีแดงๆแบบนี้
อะไรอ่ะไอ้เหลืองๆ
อ้าวเขาเอานี่ออกไปแล้วไฟฟ้าไม่สวยเลยเดี๋ยวเขาเอาเตียงให้ใหม่
มันก็มีคล้ายๆแบบเนี้ย ว้าว แบบปะ ทำไมมันกุ้ง แป้งข้างนอกมันนุ่มแต่แป้งข้างในมันกรอบ มีบะหมี่เกี๊ยวมาด้วยแล้วก็มีอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่ง เป็นไงมา อยากกินชาองุ่นอีกอะ
กวางโจวไม่มีแฟรนไชส์
น่ากินมากเนี่ยดูดิ โอ้ my god กินเนื้อปลาเลยไม่รู้ดิก้อนมันเริ่มอ่ะ ให้อันไหนอร่อยที่สุด เขาให้เกี๊ยวกุ้งกับสีแดงอร่อยที่สุด
อันนี้
กับ อันเดียว
เนื้อกุ้งคือก็ เฉยๆอ่ะแค่ไม่รู้ใหญ่
อันนี้
อันนี้ก็โอเค แต่อันนี้ไม่ชอบ
เออเฮ้เท่ทำดีมากบ่อยเก่ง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 ไอ้เฮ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 ้ จิบชาดิ
เอาว่าเครื่องเก่า
ฮะเก่ามาอีกอันเบลเริ่มดูลูกใหญ่มากนะดูดิ <laughs> เห็นไหมกึ่ง โอ้โหท้องกี่เดือนก็เนี่ยดูด้วยค่ะตอนนี้เราจะมาจะไปไหนกัน
กลับห้องนอน
รู้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เราจะไปกินเฮทีกันเพราะว่าอยากกินชาองุ่นนะคะ กินยังเสียงแต่ แถมไปอีก เชียวหนูไปเลยค่ะ ตั้งใจเดินสุดๆ ก็สั่งร้านเฮทีถ้า ร้านที่แบบว่าคนไทยดูคนมาต้องมากินอะ ร้านเนี้ยได้ชิม ไอ้เอาปะ อืม ก็ข้างหน้าเป็นพุดดิ้งของเราเป็นชาองุ่น มันจะเป็น triple มัทฉะแต่ว่า เข้าใจป่ะว่าการที่แบบว่า สั่งมากินเองนี่ไม่ได้ให้คนอื่นมาแย่งกินน่ะ นะคือกินแย่งกินจนแบบว่าเหลือแค่เนี้ย ตอนนี้เราจะไปดูตลาดผ้าจงต้ากันนะคะก็คือเรียกรถไปแต่ว่าตอนเนี้ย เหมือนพายุจะเข้าเลยมันจะตื่นเลยเพราะงั้นก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะรีบไปแล้วก็แบบว่ารีบกลับไปโรงแรมนะคะถ้าฝนตกแล้วอ่ะเธอมาพร้อมฝนปะเนี่ยจากไทยอ่ะ ตกอีกแล้ว ตอนนี้เราไปตลาดผ้ากันแล้วนะคะทุกคนตั้งใจกดรถเพื่อไปดูผ้ากัน Let's go
รถเขาไม่มีหลังคานี่เธอ
ดีๆฝนก็ตกหนักมากดูสภาพ
ตรงนี้ไม่เห็นฝนนะนะ
ตอนนี้ถึงตลาดผ้าเรียบร้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนผู้ประสบภัยอะข้างนอกก็น้ำแอ่งน้ำท่วมวันนี้ฝนตกอีกแล้วก็ปักหมุดผิดด้วยเพราะว่าความจริงมันต้องแบบไปเป็นตึกๆแต่อันนี้มันมาแบบ เป็นตลาดแบบเนี้ย งง เนี่ยอยากทำหน้า อยากทำหน้าเอือมละอา ตึกนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าใช่หรือเปล่า ตึกขายผ้า ผ้าทำเสื้อแบบนี้ เขาจะโชว์เป็นเสื้อผ้าแบบนี้มาให้ดูแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าแบบสนใจผ้าตัวไหนก็เดินเข้าไปถามเขาได้แบบนี้ ผ้าที่เราขอมาได้นะคะคือเราสามารถแบบว่าไปขอผ้าเขาแบบนี้ได้ทุกร้านเลย
อ๋อมันคืออะไร
สภาพ ผู้ประสบฝน เราสามารถเดินแบบทะลุทะลุกันได้เลยแบบนี้ ในที่สุดเราก็เดินเจอตึกที่เขาชอบมาเดินหาซื้อผ้ากันนะคะมีหลายชั้นมาก นี่เราหาคืออยู่ชั้นลบหนึ่งเลยค่ะดูดิ เต็มเลย กระดงกระดุมอะไรอย่างงี้ ค่ะทุกอย่างคือกระดุม มีถูกลายนี่น่ารักอ่ะ แล้วเราก็มากดรถกลับบ้านกันนะคะทุกคนให้ดูความวุ่นวายแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่สองนาทีห้าร้อยยี่สิบห้านาที
กลับโรงแรมกันดีกว่า วุ่นวายเวอร์อะ
แล้วของเบอร์ไม่ไม่วุ่นวายขนาดนี้เหรอ ทางโจอ่ะ
สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์เราเผลอหลับนะคะทุกคนเราเผลอหลับไปตั้งแต่ประมาณสี่โมงจนตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปกิน ข้าวกัน แต่มันมีหมูยังไม่ยอมลุก ลุกแล้ว <laughs> อันนี้เราจะไปกินข้าวกันที่แถวถนนเป่ยจิงลู่นะคะ โอ โอ ที ดี ไปกินข้าวสภาพเหมือนใส่ชุดนอนแต่ว่าอยู่ดีอากาศมันก็หนาวก็เลยเปลี่ยนมาใส่ชุดนี้แทนนำน้องตัวนี้ในการส่งขนส่งไวใหม่ก็คือแบบนอนอยู่ไหนหน้าห้องจริงๆ
เฮ้ยชนกูดี
<laughs> ให้น้องไปก่อนไป
ไปดิไปดิไปดิ
เขาให้เราไป มันมีคนไม่ชินกับอากาศนะคะที่เขาบอกว่าอยู่ดีก็หนาวเนี่ย <laughs> ดูดูชุดหนาวไหมล่ะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นรถเมล์นะคะเพื่อไปกินฮอตพอตกัน คือเพื่อนบอกว่าร้านฮอตพอตร้านเนี้ยมันอร่อยมากแบบเพื่อนบอกนกพิราบอร่อยแต่ใครจะกินนกพิราบ ไม่กล้ากินนกพิราบแต่เพื่อนบอกว่าอร่อยมากเดี๋ยวไปลองกันทุกคนนี่และนี่คือทางไปขึ้นรถเมล์นะคะ ไปแล้ว ให้เด็กน้อย ถึงแล้วชาบูของเราอยู่ในห้างฝั่งหนูต้องขึ้นสะพานลอยข้ามไปก่อนนะคะ
ไอ้
ชอบไหมตามทางนี้ลองดู ก็อยากให้เรามากินร้านนี้แต่คือคนเยอะมากดูดิ
มันขายอย่างนี้ได้เลยเหรอ
นี่ระหว่างรอ ระหว่างรอเราจะไปเดินเล่นกันนะคะทุกคนเพราะว่าได้คิวที่ยี่สิบเก้าตอนนี้เพิ่งถึงคิวที่ห้าใช่ปะ
นี่เขาเดินปิดเร็ววะ นี่ปิดดึกปะ
นี่ ปิดดึก นั่นแหละเราไปเดินเล่นล้อเดี๋ยวไปเที่ยวที่เป่ยจิงลู่กันคนสนุปปี้น่ารักมากดูดิที่แปะกระเป๋าเนี่ยสติกเกอร์นะมีน้องตุ๊กตาด้วย น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือนี่
นี่คืออะไรตัวนี้ก็คือ
สั่งอาหารกันก่อนนะคะทุกคนอันนี้คือคอหมู
เธอสั่งเลย เราสั่งเลยเดี๋ยวเขาสั่งมาไม่อร่อยกูโดนด่าอีก
<laughs> สั่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอหม้อมาสั่งน้ำซุปทุกคนสั่งน้ำซุป
เขาใส่เนื้อหมูเลยมันเข้าไหมเนี่ย
ฮะ
ใส่เนื้อหมูเลย
ขอให้ค่ะ
ตัวนั่งฝั่งเดียวกันจะได้ถ่ายคลิป
แล้วนะคะเนื้ออันแรก
ที่น้ำจิ้มอย่าง
เนื้อทุกคนดูนี่น้ำซุป แล้วร้านนี้เขาก็มีข้าวผัดเนื้ออะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็น้ำเปล่าอะไรเงี้ยกดฟรีเดี๋ยวชิมข้าวผัดเนื้อก่อนว่าอร่อยไหม คือข้าวผัดอ่ะมันเป็นข้าวผัดเนื้อกระเทียมเว้ยคือแบบว่า มันมีรสชาติแบบกระเทียมชัดมากก็แบบมันๆอ่ะ อร่อย นี่คือเลือดเป็ดดูดิน่ากินมากแล้วก็มีนี่นะคะเนื้ออันนี้คอหมูแล้วก็มีอันนี้ ปฏิบัติการการกิน จัง
ลำเอียงอ่ะวางไม่ตรงกลางไม่เห็นเขาเลย
ใส่ได้เลยปะ อ่า ไปเลยละกันนะ
เอ้ยไม่ถ่ายสตอรี่สตอรี่เลย
กุ้ง อันเออ
นะเขาลงเลยนะเราอยากถ่ายอะไรเพิ่มไหม
Hello，你好，帮您算一下头牌新切红牛肉，每日新鲜到店，搭配我们店灵魂酱料，很好吃，想您心。
เก้าวิต้มแค่เก้าวิเท่านั้นนะเนื้อเนี่ย เลือดเป็ดได้แล้วทุกคน
เขาไม่เอาตับขึ้นเหรอเฮ้ยเลือดขึ้นเหรอเนี่ยมันแข็ง
และที่เด็ดคืออันนี้อันนี้คือเนื้อเก้าวิคือต้มแค่เก้าวิเท่านั้นมาลองกัน ได้ละได้แล้วเนื้อเก้าวิมันไม่โฟกัสแหละได้แล้วเนื้อเก้าวิอันนี้ นี่คือ อ่ะ เลือดเป็ดปิด
ไม่ได้เขาเอาคาร์บอนมาเถอะ
เลยลงเลย
เอาน้ำไหน
น้ำปกติก็ได้ ลงเนื้อกุ้งลงเนื้อกุ้ง สามนาที
สามทุ่มสิบสามไม่กิน
โอเค
จริง เลือดเป็ด แอบถ่ายคลิปอีก
หม่าล่าโคตรฮาอ่ะ โคตรอร่อยยืนยันเสียงเดิมเลือดเป็ด อันนี้ค่ะ
กินกี่คนวะ
ลูกชิ้นกุ้งอร่อยมากโอ้โหเบอร์ทุกอย่าง
หกคนเขากินเท่าไหร่
อืม ไปกันต่อ
แล้วเรากินกุ้งมาอีกสองเลย
กินข้าว สิ้นสุดตอน สี่ทุ่มหกนาทีเป็นไปได้อะไรกินข้าวมื้อข้าวเย็นอะมื้อสุดท้ายตอนสี่ทุ่มหกพูดเลยว่าอืดท้องมาก อาจจะเป็นหมูที่แข็งแรงกันนะคะ นี่เราจะขอเดินไปซื้อพัดลมก่อนแต่ไม่รู้ว่าร้านปิดอย่างไรดีทุกร้านปิดหมดเลยแท็กซี่กลับห้องนะคะ ที่คุณชาย ไม่นั่งรถเมล์คุณชายบอกว่าให้กดรถกลับห้องเลย <laughs> ก็เลยโอเคก็ได้เรากดรถกลับห้องนะคะสิบหยวน
หกสิบหยวนกับสี่หยวนต่างกันหกหยวนไม่ถึงสามสิบบาทเลย
จ้าจ้าเรือจ้า